เปลี่ยนล้อแม็ก HONDA Civic ฮะคันนี้เป็นรถที่ใช้เองอยู่นะครับเป็นล้อ WEDSSPORT แท้ Made in Japan ฮะเป็นล้อญี่ปุ่นเลยนี่ของญี่ปุ่นเลยเนี่ยน้ำหนักมันจะเบาก้านมันจะเรียวกว่าโดยเนื้อสีมันก็จะละเอียดดีที่สุดเป๊ะที่สุดเดี๋ยวเราจะแนะนำให้นะฮะมาดูสวัสดีครับวันนี้จะมาเปลี่ยนล้อแม็ก HONDA Civic ฮะคันนี้เป็นรถที่ใช้เองอยู่นะครับเป็นรถที่เอาไว้ขับซิ่งขับเล่นนะอยากจะเปลี่ยนล้อแม็กใหม่แต่มาดูว่าผมจะเปลี่ยนล้ออะไร จริงๆแล้วมันก็เป็นล้อลายเดิมนะตัวนี้ TC 105X เปลี่ยนทำไมนะฮะเพราะจริงๆล้อตัวนี้เป็นล้อที่เราสั่งเอาไว้ก่อนที่เราจะทำรถคันนี้แต่ล้อมันมาไม่ทันนะใช้เวลาหลายเดือนตัวนี้เป็นล้อ WEDSSPORT แท้ Made in Japan ฮะเป็นล้อญี่ปุ่นเลยนี่ตัวนี้เป็นล้อแท้สังเกตยังไงตัวนี้ปั๊ม TC 105 WEDSSPORT นี่ฮะ Made in Japan นะครับล้อแท้ของญี่ปุ่นเลยเนี่ยน้ำหนักมันจะเบากว่าล้อ Flow Forming ในไทยนะฮะและก้านมันจะเรียวกว่าโดยเนื้อสีมันก็จะละเอียดกว่านะฮะและมันจะมาพร้อมกล่องอย่างนี้ฮะนี่ของแท้มันจะมีกล่องมาอย่างนี้เลยนะครับปั๊ม Made in Japan นะฮะทั้ง4ใบส่วนน้ำหนักเบามากเดี๋ยวผมจะยกมาเทียบสีให้ดูว่าสีมันคมกว่านิดนึงพวกเบ้าอะไรพวกนี้มันจะดูคมกว่านะฮะส่วนถ้าเพื่อนๆที่อยากได้งาน TC งานดีๆเนี่ยไม่ต้องงานญี่ปุ่นก็ได้งานไทยเนี่ยเดี๋ยวผมมาเทียบให้ดูว่างานไทยแบรนด์ไหนที่มันดีที่สุดเป๊ะที่สุดเดี๋ยวเราจะแนะนำให้นะฮะมาดูมาเทียบกับล้อตัวนี้ของเราได้นะครับนี่อีกอย่างหนึ่งล้อตัวนี้มันมาพร้อมกับจุ๊บอลูมิเนียมแล้วก็มีตัวนี้ด้วยปอกมาให้ด้วยนี่ครับทั้งเซ็ตเลยเป็นไทเทเนียมนะฮะตัวนี้มันไทเทเนียมทั้งเซ็ตเลยเพื่อจะใส่กับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนล้อเซ็ตนี้เข้าไปให้มันหล่อกว่าเดิมให้มันเนียบกว่าเดิมนะครับอยากได้ล้อแท้ล้อญี่ปุ่นติดต่อมาครับ